สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แก้ปัญหาเปลี่ยนตัวนักแสดง และจะยังไงต่อพิ้งกี้สาวิกา รับละครไว้4เรื่อง ผู้จัดเครียดเจอพิษคดี Forex 3D เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2565 เป็นอีกหนึ่งวันของวงการบันเทิงที่ต้องช็อก เมื่อนางเอกสาวนักแสดงอย่างพิ้งกี้สาวิกาชัยเดชเจอพิษคดีแชร์ Forex 3D ถูกคัดค้านการประกันตัว กระทั่งเข้าสู่เรือนจำในที่สุด หลังเจอ 3 ข้อหาคือ ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน อีกทั้งยังทำให้คนในวงการบันเทิงนั้นถึงกับช็อกหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ซึ่งทางด้านพิธีกรดังอย่างมดดำคชาภาก็ได้เผยถึงเรื่องดังกล่าว โดยก่อนหน้านี้พิงกี้เคยร่วมพูดคุยในรายการแฉ ซึ่งมดดำเองก็ถึงกับพูดไม่ออก พร้อมกับบอกว่างานนี้มีผู้จัดละครถึงกับงง หลังพิงกี้ต้องเข้าสู่เรือนจำในวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา เพราะเธอนั้นยังมีละครที่รับเอาไว้ถึง 4 เรื่อง ซึ่งมดดำก็เผยว่าจะถ่ายต่อยังไง ด้านเอมี่มรกตและบุ๊กโกะพิธีกรร่วมก็เผยว่าผู้จัดก็งงเหมือนกันกำลังเครียดกันอยู่ ซึ่งจากรายงานล่าสุดนั้น ทางทัณฑสถานหญิงกลางได้ทำการตรวจ ATK ทั้งพิงกี้และคุณแม่ เพื่อหาเชื้อโควิด -19 ซึ่งผลออกมาไม่พบเชื้อ และจะต้องกักตัวอยู่เป็นเวลา 5 วัน หากไม่พบเชื้อโควิด -19 แล้วก็จะมีการนำไปควบคุมรวมกับผู้ต้องขังอื่นทั่วไป ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ